สลักเพชรจมเนี่ยผมเป็นด้านขวานะครับเจ็บที่ก้นตรงสะโพกนี่นะฮะลงไปที่ขาขวานะครับชามากเลยมันเจ็บมากเลยทรมานต้องจัดท่านอนนะครับถ้าจัดท่านอนไม่ถูกเนี่ยนะตะแคงถ้าตะแคงไม่ถูกก็เจ็บนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
กลางคืนนอนไม่ค่อยหลับเลยมันทรมานลูกเมียเขาหลับหมดแล้วเราต้องมาเดินไปเดินมาเนี่ยนอืนแล้วมันเจ็บนะครับ
อ ม
ช่วงที่เจ็บนั้นไม่ค่อยทำงานแล้วครับแต่ว่าคือ
อืม
เราคิดในใจว่า เป็นอย่างนี้ถ้ารักษาไม่หายนะเราคงจะลำบากแล้วล่ะไม่อยากจะทำอะไรเลยผมไป
อืม
search ใน Google เลยเจอผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขากินตัวนี้หายก็ add ไลน์ไปพอหมดไป2กระปุกครึ่งก็รู้สึก ดีถึง 90% ดีขึ้นคือเราลืมไงลืมความเจ็บปวดนะฮะแต่ผลิตภัณฑ์นี้
การเดินกระเพกก็ไม่เกิดขึ้นแล้ว
ไม่เกิดขึ้นแล้วครับ
แล้วเพราะฉะนั้นตอนนอนเราสามารถจะนอนท่าไหนก็ได้
ตอนนั้นนอนได้ ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมท่าไหนก็ได้เหมือนกับพบแสงสว่างที่จากออกจากนรกจริงๆนะ
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะวันนี้นะคะชิวได้มาสัมภาษณ์นะคะลูกค้านะคะถึงที่เลยนะคะเพราะว่าลูกค้านะคะมีอาการของสลักเพชรจมนะคะอาการนี้นะคะเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อบ่อยๆนักนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะว่า อาการเป็นยังไงบ้างก่อนทานตัว Balance U อาการเป็นยังไงและหลังจากที่ได้ทานตัว Balance U ไปแล้วกี่กระปุกนะคะอาการถึงดีขึ้นมากๆเลยเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะเดี๋ยวให้คุณลุงนะคะช่วยแนะนำตัวให้กับคนที่ดูคลิปนี้หน่อยค่ะ
ครับ ผมภักดี ลีบัณฑิตนะครับอายุ 62 ปีอาชีพเกษตรกรนะครับผม
ค่ะคุณลุงขาโรคสลักเพชรจมมันคือโรคอะไรคะ
สลักเพชรจมเนี่ยเท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยมันเป็นโรคที่เกี่ยวกับว่าไอ้กล้ามเนื้อสะโพกนะฮะ
ค่ะ
มันบีบรัดเส้นประสาท ที่ต่อมาจากกระดูกสันหลังนะครับลงไปที่ขานะครับผมเป็นด้านขวานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะมีสองข้างแต่ผมเนี่ยไปโดนหนีบด้านขวา นะครับแล้วก็เจ็บที่
อืม
ก้นตรงสะโพกนี่นะฮะลงไปที่ขาขวานะครับชามากเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ชาและเจ็บมาก
อาการของเราเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะ
โอ้ตอนแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือหน้านี้มันเป็นหน้าฝนนะฮะเดือนมิถุนายนเนี่ยผมก็ไปทำไร่แล้วก็เลี้ยงหลานที่ไร่นะครับ
อ่า ค่ะ
นี่ยุงมันเยอะทีนี้ผมก็ไปหาฟืนมาจุดเพื่อไม่ให้ไอ้
อืม
มันมีควันยุงจะได้ไม่มารบกวนหลาน
คือขึ้นไปหาฟืนเพื่อที่จะลงมาจูดอืม
ไปหาฟืน ใช่ทีนี้ฟืนมันก็มีหลายท่อนผมก็ขี้เกียจที่จะเอามาทีละท่อนนะฮะมันก็เชือกก็มัดไป
ค่ะ
3-4 ท่อนแหละ แล้วก็มันก็หนักพอสมควรผมก็ลาก
ค่ะ
ทางลงมาประมาณ100 เมตรนะครับทีนี้ก็ลากมา ก็รู้สึกว่าออกแรงมากนะคือว่า
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่คุณลุงพอจะทราบไหม
น้ำหนักหมายถึงฟืนใช่ไหมประมาณ
ใช่
60-70 โลนะครับ
โอ้โห
แล้วผมไป3เที่ยวเที่ยวแรกก็เจ็บแล้วทีนี้ผมก็ทนไปทำอีก2เที่ยวนะครับ
ค่ะ
เพราะต้องจุดทั้งวันไม่งั้นยุงมันจะมากัด
อืม อืมคือทำคนเดียวเลย
หลาน ทำคนเดียว
โอ้โห
อันนี้ลูกชายกับลูกสะใภ้เขาก็ไป
ค่ะ
ทำไร่เขาไปทำไร่แต่ผมอยากเลี้ยงหลานดูหลานตัวเล็กๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็มาถึงบ้านก็เจ็บมากเลย
อืม
เจ็บไอ้โรคนี้นะครับใครที่เป็นแล้วก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไงแต่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามัน
ค่ะ
ทรมานต้องจัดท่านอนนะครับถ้าจัดท่านอนไม่ถูกเนี่ยนะตะแคงถ้าตะแคงไม่ถูกก็เจ็บนะครับ
โอ้คือว่าจะมานอนแบบอยากจะนอนท่าไหน
ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ แล้วเราจะต้องนอนท่าไหนคะ
ก็บอกไม่ได้คือเราต้องค่อยๆดูว่ามันจังหวะไหนที่จะโอเคนะฮะ
อ๋ออืมแล้วแต่คนนะว่า
ครับ
คุณลุงภักดีก็ต้องจัดท่าที่ตัวเองไม่เจ็บที่สุด
ครับใช่แล้วก็กลางคืนนี่นอนไม่ค่อยหลับเลยมันทรมาน
นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็ปวดเพราะว่าคนเรานะเวลานอนจะต้องมีการแบบเผลอพลิกตัวบ้าง
ใช่ ใช่ครับแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับเลยลูกเมียเขาหลับหมดแล้วเราต้องมาเดินไปเดินมาเนี่ยนอืนแล้วมันเจ็บนะครับ
อ ม เพราะฉะนั้นก็จะได้นอนไม่เต็มอิ่ม
ไม่เต็มอิ่มแล้วก็ไปหาเพื่อนฝูงเขาบอกว่า
นะคะ
เนี่ยเธอเป็นอะไรมา
ค่ะ
เราก็เล่าให้เขาฟังเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรด้วยเราก็มืดมนไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ คุณลุงนะคะเดินกระเพกกระเพกเลยนะคะสภาพจิตใจของเราตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ โอ้โหแย่มากไม่มีสมาธิทำงานนะครับรู้สึกว่าเจ็บตรงนี้แล้วก็ไม่มีสมาธิทำงานเลยคือมันอาการมันจะปวดเวลาเราไปทำงานเดินไปเนี่ยมันจะปวดแป๊บแป๊บ
อืม อืม ก็ยังจะต้องไปทำงานอยู่เหรอคะตอนนั้น
ก็ ช่วงที่เจ็บนั้นไม่ค่อยทำงานแล้วครับแต่ว่าคือ
อืม
เราคิดในใจว่าเป็นอย่างนี้ถ้ารักษาไม่หายนะเราคงจะลำบากแล้วล่ะไม่อยากจะทำอะไรเลย
อืม คุณลุงได้มีการไปหาหมอไหมคะ
ผมไม่ได้ไปหาหมอนะครับผมซื้อยาพวกยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อ
ค่ะ
แล้วก็ยา กล้ามเนื้ออักเสบ
อืม
เอามาทาก็ไม่ได้เรื่อง
ค่ะ
พารานี่ก็ไม่ได้เรื่องนะครับเฮ้ยผมกินถึงขนาดที่ว่าเอาพวกยาที่เขาเป็นโรคมะเร็งยาแก้ปวดมากินนะ
ชนิดรุนแรงเลย
ทรามาดอลไฮโดรคลอไรด์นี่ถือว่าแรงที่สุดแล้วเอามากินยังไม่รู้เรื่องมาแล้วใครผิวเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทีละ4 เม็ดเขาให้กินทีละ2ผมเล่น4ยังไม่รู้เรื่องเลย
ทานยาแรงแล้วก็ยังไม่หายแล้ว
ยังไม่หาย
คุณลุงไม่ไปหาหมอแล้วทราบได้ไงว่าตัวเองเนี่ยเป็นสลักเพชรจม
ผมไปดูใน YouTube นะเขาฟังเขาเล่าอาการมานี่ใช่เลยครับ
อืมก็คือไปศึกษาเองเลยเปิดดูเองเลย
ครับ ครับมันต้องแยกนะครับตรงนี้คือว่าต้องแยกให้ออกเป็น2อย่างระหว่างหมอนรองกระดูกทับเส้นกับ สลักเพชรจมเนี่ยมันคล้ายกันมากเพราะว่าเป็นเส้นประสาทเส้นเดียวกันกระดูกสันหลังทับเส้นเนี่ยมันจะเริ่มปวดที่ตรงหลังนี่นะเริ่มปวดตรงนี้มาแต่สลักเพชรจมเนี่ยมันปวดตรงก้นตรงสะโพกนี้มานะครับมันต่างกันตรงนี้ครับ
อ่า ค่ะ อ๋อ เส้นเดียวกันแต่ตอนเริ่มจะเริ่มปวดคนละที่
เส้นเดียวกัน ใช่ถูกต้องครับ
นะคะอืมเรียกได้ว่าตอนนั้นก็คือสภาพจิตใจแย่แล้วก็เลยไปเปิด
แย่
YouTube หาข้อมูลว่าตัวเองเป็นอะไร
ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็เลย มาเจอตัว Balance U Core ได้ยังไงคะ
ผมไป search ใน Google เลยเจอผู้ชายคนหนึ่งนะครับอยู่รู้สึกจะอยู่ภาคเหนืออย่างเงี้ยนะผมจำชื่อไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าเขากินตัวนี้หาย แต่ผมก็ว่าเอ๊ะเป็นหน้าม้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมก็คิดอย่างเงี้ยแต่ผมใช่ผมก็ทำใจแล้วละหน้าม้าก็ช่างมันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเอายังไงแล้วไงหมดทางแล้วอะ
อ่า ยังไม่เชื่อยังไม่เชื่อ ค่ะ อื
ถ้าไปรักษาไปพวกฝังเข็มหรือว่าไปพวกอะไรต่างๆนั้นมันต้องเดินทางไกลแล้วไม่สะดวกเราเนาะมันอยู่ไกลแล้วไม่ไหวก็ลองไปก่อนแล้วกัน
ม อืม ค่ะ
ถ้าไม่คาดหวังแล้วก็สั่งก็ add ไลน์ไป
ค่ะ
ก็เขาก็ ส่งอาการต่างๆอะไรมาแล้วก็คุยคุยไปคุยมาเขาบอกว่า
ค่ะ
ตัวนี้นะช่วยอย่างนี้ได้นะผมก็ไม่ค่อยเชื่อแล้วก็สั่งไป 3 ขวดนะครับ
อ๋อ
ผมสั่งไปวันที่15กรกฎาคม66เนี่ยได้รับ18กรกฎาคมมา
อ๋อก็เพิ่งไม่นานมานี้
ใช่ผมได้พอผมมาถึงผมกินเลย
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่ากิน2เม็ดก่อนนอนนะครับแล้วก็อีก1อาทิตย์ก็ลดลงมานะครับทีนี้ผมก็โอ้โหมันเจ็บมากเลยผมเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวผมขอแถมสักเม็ดหนึ่งคือเขาไม่ได้แนะนำนี้นะมันเจ็บมากแล้วไงก็เหมือนกับทหารที่ไปโดนยิงขนาดนี้แบบแขนบาดเจ็บมากเลยเอาพาราให้กินผมว่าไม่ไหวละ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ไอ้พวกไอ้ ยาแบบนี้เนี่ยพวกอาหารเสริมเนี่ยเท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเรากินมากเนี่ยมันอาจจะเกินไปเนี่ยมันจะ
ค่ะ
ถ่ายเทออกไป
ค่ะ
นะครับ ทุกบริษัทก็จะบอกเพราะมันไม่ใช่ยาเคมีเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ผมก็คิดไงผมก็ก่อนนอน2แล้วก็ตอนเช้าอีก1หลังอาหารเนี่ย
อ่าฮะ
ประมาณ2อาทิตย์3อาทิตย์กว่าๆแล้วผมรู้สึกอาการนี้มันจะค่อยๆลงจาก10
ค่ะ
9 8 7 6 5นะครับ
อืม
พอหมดไป2กระปุกครึ่งก็รู้สึก ดีถึง 90%
อาการเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่คุณลุงบอกว่าอาการดีขึ้นเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นคือเราลืมแล้วไงลืมความเจ็บปวดแล้วฮะไม่รู้ว่าตัวเองปวดแล้วไงครับแต่ยังรู้สึกทวงๆอยู่
อ๋อ ค่ะ
ครับแล้วพอมันเริ่มหายแล้วก็เริ่มลืมกินยาด้วย <laughs> เริ่ม
หายจนลืมกินยาเลย
ลืมกิน
การเดินกระเพกก็ไม่เกิดขึ้นแล้ว
ผลิตภัณฑ์ของเรา ไม่เกิดขึ้นแล้วครับ
แล้วเพราะฉะนั้นตอนนอนเราสามารถจะนอนท่าไหนก็ได้
ตอนนั้นเราได้ ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมท่าไหนก็ได้ครับ
อื
ผมก็รู้สึกว่าโอ้โหเหมือนกับ
ม
พบแสงสว่างที่จากออกจากนรกจริงๆนะ
โอ้โห
เพราะตอนนั้นมันมืดจริงๆมองไม่ออกว่าจะรักษายังไงนะ
ค่ะ
ถ้าไปฝังเข็มเราก็ไม่มีตังค์แล้วถ้าเกิดว่ามันลามมากไปผ่าตัดก็ต้องโหหลายเงินก็ต้องเป็นแบบเยอะแยะเนาะเราก็รู้โอ้โหแย่เลยงานนี้จะทำไงดี
ค่ะ อืม อืม ให้คุณลุงให้ความรู้หน่อยค่ะถ้าสมมติว่าเราไม่ได้รักษาโรคสลักเพชรจมโดยทันทีเนี่ยจะเป็นยังไงคะ
ถ้าไม่รักษาโรคสลักเพชรจมโดยทันทีหมายถึงว่าถ้าผมไม่รักษาทันทีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่เท่าที่ไปศึกษามาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าว่าด้านไหนนะครับมันสามารถเกิดขึ้นด้านซ้ายหรือด้านขวาได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าด้านขวามันชามากๆแล้วมันเจ็บมากๆเนี่ยเขาบอกว่าเส้นประสาทบริเวณนั้นแล้วก็เส้นเลือดบริเวณนั้นเลือดจะไปเลี้ยงเซลล์ไม่ค่อยได้แล้วจะทำให้ขานั้นมีโอกาสลีบได้
อืม อืมค่ะ
เขาว่าอย่างนี้นะครับผมก็กังวลว่าถ้าไม่รักษาสงสัย
ค่ะ พอรีบกันจะกลับมาเดินเหมือนเดิมก็อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ครับไม่เหมือนเดิมถ้ารีบมันไปแล้วการจะรักษาให้กล้ามเนื้อมันแบบเหมือนเดิมกลับมาเหมือนเดิมนี่คงยากทุกข์หลายอย่างกังวลด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะแต่ตอนนี้คือ happy แล้ว
ตอนนี้ก็ happy แล้วครับจะทำอะไรก็รู้สึกว่าเหมือนคนปกตินะครับ
แล้วยังไปลาก60-70 กิโลไหมคะ <laughs> งั้นชิวอยากจะให้คุณลุงภักดีนะคะช่วยฝากถึงคนที่ดูคลิปนี้หน่อยนะคะเพื่อเป็นวิทยาทานนะคะแล้วก็เป็นบุญด้วยสำหรับคนที่ยังหาทางออกไม่เจอเผื่อเขาเป็นโรคสลักเพชรจมเหมือนกันนะคะแล้วก็กำลังหาตัวยาที่จะไปช่วยบำรุงร่างกายของเขาอยากให้คุณลุงภักดีนะคะช่วยฝากหน่อย
โอ้ไม่เอาแล้วครับต้องระมัดระวังหน่อยครับ ครับ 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 สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนครับผมภักดี ลิบัณฑิตนะครับผมได้ป่วยด้วยโรคนี้นะครับผู้ชมบางคนนะครับอาจจะยังไม่เคยเป็นไม่รู้มันเป็นยังไงนะครับแต่ที่คนที่เคยเป็นสลักเพชรจมแล้วจะรู้ว่ามันทรมานขนาดไหนนะครับผมอยากจะบอกให้ทุกท่านว่าถ้าหากว่าท่านเป็นสลักเพชรจมแล้วผลิตภัณฑ์นี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมเห็นว่าแทบไม่น่าเชื่อนะครับสั้นกระทัดรัดแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับต้นทุนก็น้อยนะครับ
ค่ะ
แล้วผมรู้สึกขอบคุณนะครับบริษัท Balance Brand จำกัดเป็นอย่างมากที่ผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี่ครับ
อืม ค่ะ
ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เสริมอาหารแล้วมันเหนือกว่าเสริมอาหารนะครับ <laughs> และทำให้
<laughs>
ผมสามารถกลับมามีชีวิตปกติได้นะครับ
อ่า
และผมเชื่อมั่นว่าคนไทยอีกมากมายในประเทศไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะถ้าเขามีโอกาสใช้ตัวนี้มาช่วยเขาเนี่ยจะทำให้เขาไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับโรคนี้อีกต่อไป
อืม นะคะ
ครับเป็นวิธีที่ รัดสั้นตรงสู่ความอิสระ
เมื่อกี้นะคะก็เชิญชวนเป็นภาษาไทยไปแล้วนะคะแล้วคุณลุงภักดีเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านมงนะคะอยากให้คุณลุงภักดีนะคะเชิญชวน
ครับผม ครับ ครับ
คนที่ฟังภาษามงออกแล้วกันนะให้มาทาน
ครับ
Balance U Core นะคะเผื่อว่าเขามีอาการแบบคุณลุง
ครับ ผมเป็นม้งด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมก็อยากจะขอเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องม้งตอนนี้ขออนุญาตพูดภาษามงนะครับ
ได้เลยค่ะ
กูยอเนี่ยจ้าสังลี กูข้างนอกว่านี่นะบริษัทบาลานเลยตัว เลยตัวสัมภาษณ์กูเนี่ยข้างนอกนะยอเดี๋ยวเขาจะกูมอดนี่นอนเดินจ้ามันคนเดินชาเจชาสีนะยอ ว่าหมอหางที่เจ้าหางเจกูchỉ bỏ cao đi cha thìกูมูใช้หัวนะกูเกิลนะยอที่บอกจะชั่วเนาะนะ บอกจะชั่วเนาะเจกูไม่จะรอกูสาเจละสั่งตัวนอกที่กูรง เจ rong cu yếu chỉ rong cu cá chơi chuồn ra ở mấy nhà chuồn ra cứ ha chỉ hòn đó cá chơi đi nè để bé hư nó tan thò mà do và cái sao thì chỉ do và ở xe bé trong bà này thì cú nó ta ở hư sẽ giờ cú nó ta ở hư thì chỉ rong cu chán tu nữa chán tu ru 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 thì cú nó ta bé hư này thì thầu cú mò mà do thầu lúc li và lúc trâu thì tu mít là doที่กูchi nó giờ thì สิงหาคมที่ว่ารงตุเตอร์นี่จะตัดสินกูมุเกเตาอ่ะทำไปมามุเกมารงกูนึงว่าอาชีไอ้ หมู่เก๋เจ็บโป๊เจ็บโป๊นะยอเจแต่ฉันเจรองเจบริษัทแล้วเจก็ว่า ใช้กูกาเจเลยตัวเนาะ สัมภาษณ์ที่ไทยกูด้วยจะเราจอดหัวนอใช้เนี่ยสกุที่มองในเล็กที่ยอมออย่างกูโลกเจนี่กุ้ม ในสายอยู่ตัวน้อยจะหล่อนอกูรองเนี่ยยอในจุดประกาศจะชอย วลิจ่ายอเชจะช่วยเขาตื่นลิจ่าโลกเจในมูเสือเขา Google นะยอเสือ Google นี่มูเสือเดียสลักเพชรจมนะเจปอบริษัทบาลานนะยอเจเลยจะช่วยจะตรงนอ เจ คนนอกเชื่อเรื่องเตียกูตัวว่าจีตัวด้านนี่นะคนนอกมาให้ที่เตียนแต่กัว นะครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตแปลเป็นภาษาไทยนิดหนึ่งนะครับแปลภาษาไทยนิดหนึ่งว่าที่ผมบอกนี่คือว่าเล่าถึงอาการที่ผมเป็นมาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ มันเจ็บทรมานยังไงเดินก็กระเพกทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
ทีนี้ก็ทางบริษัทบาลานซ์เขาเนี่ยเขาก็เห็นว่าผมทานดีเขาก็เลยมารีวิวผมนะ
ค่ะ
บอกว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีอาการอย่างผมนะ
ค่ะ
ก็ถ้าอยากจะใช้ตัวนี้นะให้ไป search ดูใน Google นะครับแล้วก็
อืม
Balance Brand ก็มีอยู่แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เขาจะให้คำตอบให้นะครับ
ค่ะ
ผมไม่ได้เป็นหน้าม้ามานะผมบอกตรงนะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> น่าดีมากเลยอ่ะ นะคะนี่ก็คือคำยืนยันนะคะจากลูกค้าจริงๆเลยนะคะที่เคยประสบปัญหานะกับโรคสลักเพชรจมนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะแล้วมีคุณพ่อคุณแม่คนใกล้ชิดหรือว่าคนที่รักนะคะมีอาการโรคสลักเพชรจมอยู่นะคะก็อยากจะแนะนำให้ทานตัว Balance U Core นะคะเพราะว่า Balance U Core นะคะมีสารสกัดจากสมุนไพรเข้มข้นนะคะ13 ชนิดเลยนะคะแล้วก็เป็น soft gel สามารถดูดซึมได้ง่ายนะคะไม่มีสารตกค้างในร่างกายด้วยนะคะก็จะเข้าไปฟื้นฟูร่างกายของเรานะคะแล้วก็ไปเพิ่มภูมิคุ้มกันต่างๆในร่างกายได้ด้วยคุณลุงภักดีวันนี้ชิวแบบปลาบปลื้มมากเลยนะที่คุณลุงภักดีนะคะให้ข้อมูลกับเราชิวก็เลยนี่เลยอยากจะขอบคุณนะคะคุณลุงภักดีนะคะที่ให้บริษัท
ครับ ครับ โอเค
Balance Brand นะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ Balance U Core ดูแลก็เลย
ครับ
นำมาดูแลกันต่อกันยาวๆเลยนะคะมอบให้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผม ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะชิวอยากฝากไว้นะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะเหมือนกับที่คุณลุงภักดีนะคะได้ลองทาน Balance U Core ด้วยตัวเองแล้วนะคะก่อนจะจากกันไปคุณลุงภักดีค่ะเต็ม10คะแนนให้กี่คะแนนคะ
ผมให้เต็มอย่างไม่ลังเลใจเลยครับ
ให้เต็ม10 เลยใช่ไหมคะโอ้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะนี่นะคะก็คือคะแนนเต็ม10
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ
10 10เลยนะคะที่ลูกค้าหลายๆท่านนะคะให้คะแนนของตัว Balance U Core มานะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะอย่าลืมติดตามชมนะคะวันนี้ชิวและคุณลุงภักดีต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ